โอ้สีใกล้กันเลย
โรงเรียนกีฬาโคราชมาในเสื้อสีเขียวนะครับเขียวเข้มกางเกงดำถุงเท้าขาวส่วนเยาวชนบางจาก ชุดสี เขียวสะท้อนแสงกางเกงดำ
คู่ที่สองเริ่มแล้วครับ อุ้ยโดนโรงเรียนกีฬาโอ้ใส่เอาหุยหุย ทุ่มเข้าไปครับ โรงเรียนกีฬาแหมโดน หัวออกมาครับยังหนุนเข้าไปใหม่ครับ ยังได้ครับโรงเรียนกีฬาโอ้โหแหวก ทันไหม ยังได้ แหวกเข้ามายิง โอ้โห อย่างสวยเลยครับลูกนี้โอ้โห ทำไปได้ครับโอ้ ครับ ออกนำไปแล้วครับ
โรงเรียนกีฬาเทศบาลนครราชสีมา ทำประตูออกนำเยาวชนบางจาก หนึ่งประตูต่อ
แทงมาแล้วครับโรงเรียนกีฬาครับเปิดชิ่งหลุดไปแล้วครับ หลุดเดียวไปแล้วครับ ยิง โอ้โหนิ่มๆเลยครับหมายเลขเจ็ดของโรงเรียนกีฬาครับ
โรงเรียนกีฬาเทศบาลนครนครราชสีมาได้ประตูที่สอง จากผู้เล่นหมายเลขเจ็ด ณัฐวุฒิ นาถไทยสงฆ์
โอ้ยได้เลยครับโรงเรียนกีฬาดอกครับครับ ยิงได้ไหมแถวสองโอ้ย ยิงโอ้โห ครับ กัปตันทีมครับของโรงเรียนกีฬาครับโอ้สะใจแล้วลูกนี้ครับ หมายเลขสิบของโรงเรียนกีฬาโคราชครับ แถวสองหูสเต็ปโอ้ยไม่มีเสียงนกหวีดครับ สกัดออกมาครับเยาวชนบางจาก โอ้โหกรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันแล้ว
หมดเวลาการแข่งขัน ในครึ่งเวลาหลังครับสำหรับคู่ที่สอง ผลการแข่งขันเป็นโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครนครราชสีมานะครับเอาชนะ